สวัสดีครับ
วันนี้เรากับช่องชัยยินดีง่ายเล่นกินเที่ยวครับ
พบกับพวกเรา Chai Chin Chino เล่นกินเที่ยวครับ วันนี้จะมาทำกับข้าวกินกันเนาะ
แล้วก็เดี๋ยวผมกินข้าวกับเฮมอนให้ดูนะครับ
หิวข้าว
หิวข้าวครับ
เดี๋ยวมา ผัดกะเพราปลากระป๋องกินกันตอนดึกๆตอนนี้ 3-4 ทุ่มแล้ว
ใช่ครับ ดูเหลา
มาดู นี่ตำเครื่องแกงก่อน ใส่พริก <laughs> ใส่กระเทียม ใส่หอม ไม่รู้เด็กกินได้เปล่าไม่รู้ชิโน่กินได้ไหม ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวแบ่งไว้ให้ชิโน่อีก กินเปล่าๆปลากระป๋องเพียวๆ
พอยัง ยังวะ เป็นของก้อยฟอกคอครับ
เดี๋ยวมาดูส่วนผสมก่อนดีกว่าใส่อะไรบ้างชิโน่
ใครอะไรก็ไม่รู้ นี่ครับ
<laughs> กะเพราใบกะเพรา
ผัดกะเพราครับ
ใบกะเพราใบมะกรูดปลากระป๋อง ใส่เห็ดเข็มด้วยวันนี้นะพิเศษทำพิเศษหิวข้าวตอนดึกพ่อเพิ่งเลิกงานมา ชิโน่ทำให้พ่อกินได้ไหม
ได้ครับ
อย่าเล่นอย่าเล่นโอเคเดี๋ยวเราตามมาดูกันเลยนะครับ
มาดูกันง่าย
เดี๋ยวมาตั้งกระทะกันเลยดีกว่า ส่วนผสม ใส่เห็ดด้วยวันนี้กะเพราปลากระป๋องก็เครื่องแกงแค่นั้นแหละ
Wow. Wow.
มาดูของชิโน่ก่อน ชิโน่ <laughs> ชิโน่กินปลากระป๋องกับข้าวนะ ใช่ไหม
อือหือ
ใส่แม็กกี้เหรอ มันเค็มอยู่แล้วปลากระป๋อง
อือหือ
นี่ดูของชิโน่ครับ ข้าวปลากระป๋อง ช่วงนี้โควิดไม่มีตังค์กินข้าวกินอย่างนี้แหละประหยัดตังค์ดีนะ
ใช่
ต้องรู้จัก
เดี๋ยวลองชิมดูก่อนครับ
ประหยัดตังค์ ลองชิมเลย อร่อยไหม ว้าว
เชฟบอกทำอร่อยจัง
ว้าว ขอบคุณครับ
นี่ครับมีปูครับกับปลาแซลมอนแครอทปลาแซลมอน
กินเลยกินเลย เดี๋ยวเรารอแม่แม่ก่อนนะโอเคไหม
ผู้ชมครับ
เดี๋ยวรอแม่ก่อนเดี๋ยวค่อยกินพร้อมกัน เดี๋ยวเรารอแม่แม่กลับมาก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยกินข้าวพร้อมกันนะ
ใช่ชิโน่ก็กิน
ชิโน่ก็กินโอเครอแม่ก่อน
นี่ครับ
โอเคโอเคเดี๋ยวให้แม่กลับมาก่อน
หนึ่ง
ปิดปิดปิด น้องแม่มาแล้วมาแม่มาแล้วไปกินข้าวกัน ชิโน่ทำกับข้าวรออยู่
จุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อย
แม่
ค่ะแม่
โอเคตอนนี้แม่มาถึงแล้วไปตักผัดกะเพราปลากระป๋องเลยดีกว่า
นี่ครับดูของพี่โง่
ของชิโน่เลยใส่แม็กกี้เยอะ เดี๋ยวพ่อตักปลากระป๋องก่อน นี่ผัดกะเพราปลากระป๋อง
เนี่ย
มานะใครอยู่ใกล้ๆมาเลยมากินด้วยกัน
พ่อครับ
ครับ โอ้โหของชิโน่ก็มี มากินข้าวด้วยกันเราเอาชวนเขากินข้าวหน่อยชวนเพื่อนๆกินข้าวหน่อย เร็วๆ มากินข้าวกับชิโน่นะครับ ว้าย มาเลยมาชิมกันเลย ผัดกะเพราปลากระป๋อง เดี๋ยวพ่อชิมก่อนพ่อชิมก่อน ผัดกะเพราปลากระป๋อง ทีเด็ด มื้อดึก อะไรอยู่ข้างหลัง มีอะไร
ไปอะไปอะ
อืม อร่อยอร่อย มันมีอะไรมาอยู่ข้างหลัง บอกไม่จัง อร่อยกินกันเลยลุย
นี่ครับ
อร่อย
มี
กินข้าวกินข้าว
มี
ไม่ใช่หมี โอเควันนี้ หลังจากที่เรากินผัดกะเพราปลากระป๋อง
แล้วก็
กินข้าวรอบดึก
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างอร่อยไหม
อร่อย ชิโร่ไข่มิกกี้
โอเค ใส่แม็กกี้เยอะมันเค็ม แต่ก็อร่อยครับอร่อยเอาชิโร่ฝากอะไรสักอย่างหนึ่ง
อย่าลืมกดแชร์กดกระดิ่งสวัสดีค่ะบ๊ายบา
ช่องอะไรนะช่องอะไรนะ
ย จ้าจิจิโก
พูดดีๆพูดดีๆพูดดีๆ
Chai Chin Chino เล่นกินเที่ยว
ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ครับบ๊ายบาย
อย่าลืมเดี๋ยวพ่อจะแปะลิงไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับ
แปะลิงก์อะไรโอเคไว้เจอกันคลิปต่อไป
นี่ แปะลิงไว้ใต้คลิป
โอเคโอเคเดี๋ยวพ่อจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเจอกันใหม่
สวัสดีครั บบ๊ายบาย